ช่วงนี้สามมีบ่อยากกินเมนูบุญเส้นเจเลยจัดให้ค่ะชีวิตติดโควันนี้เจจะมาแจากสูตรเมนูปูอัดอบบุญเส้นปูอัดอร่อยอร่อยอบกับบุญเส้นไต่สามชั้นนุ่มหอมกลิ่นกระเทียมพลไทยเขมขนอร่อยเนาะใครที่หากุ้งหาปูไม่ได้เอาปูอัดมาอบก็แซ่บไม่แพ้กันเลยเด้อ ตอนแรกเจ๊ก็จะนาปูอัดแทงมาหั่นเตรียมเอาไว้ก่อนนะคะมีใครเพิ่งรู้ตอนโตแบบเจ๊บ้างคะว่าปูอัดไม่ได้ทํามาจากเนื้อปูแต่ทํามาจากเนื้อปลาคะ่ะที่เรียกว่าปูอัดเพราะสีเหมือนปูเฉยๆนั่นเองหั่นเสร็จก็นําไปพักไวค้ค่ะขั้นตอนต่อมาเอารอากผักชีกระเทียมพริกไทยมาลกลงในครกหรือเรียงรวมกันว่าสามเกินนั่นเองคะ่ะ รวมกันให้ละเอียดเลยนะคะได้พี่แล้วก็นำไปพักไว้เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำซอสสำหรับหมักบวนเส้นกันค่ะใส่สำเกลลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ตามด้วยซอสหอยนางรมซอสรุงรสซีอิ๊วห,หวานน้ำตาลทรายน้ำมันงาแล้วตามด้วยน้ำปลา จากนั้นก็คนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันสูตรเจรับรองว่าอบมาแล้วหอมกลมกล่อมรสชาติเข้มข้นแน่นอนหลังจากนั้นก็ใส่บนเส้นที่เตรียมไว้ลงไปในน้ำซอสได้เลยค่ะคลุกเคล้าให้ทั่วเอาให้บุนเส้นชุ่มซอสไปเลยแล้วก็หมักทิ้งไว5้5 1 0นาทีค่ะขั้นตอนต่อมาตั้งกระทะใส่อนเทน้ำมันลงไปเล็กน้อยเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็นำขิงแก่หั่นสไลด์แล้ว สามชั้นลงไปผ่านในกระทะได้เลยค่ะใส่สามชั้นไปด้วยพอกรุบกรุบก็ความอร่อยเนื้อสามชั้นสุกแล้วก็ใส่วนเส้นและนำ้ำซอลที่เตรียมไว้ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันกระจายกระจายวนเส้นใี้ทั่วแล้วก็ปิดฝาอบวนเส้นทิ้งไว้ประมาณห้านาทีขึ้นอยู่กับความแรงไฟด้วยนะคะพอวนเส้นเริ่มสุกแล้วก็เปิดฝาโรยปูอัดและเค็งชาที่เตรียมไว้ลงไปปิดฝาแล้วอบต่อประมาณ5นาที ปิดฝามาแล้วก็จะได้กลิ่นที่หอมฉุยโชยขึ้นมาหน้าทันน่าอีสมากแม่ถูเขาทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบได้ที่แล้วก็ยกกระทะตักใส่ภาชนะจัดเสิร์ฟได้เลยเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูปูอัดอบ อบกับวุ้นเส้นนุ่มกลิ่นหอมรสชาติอร่อยกลมกรอบสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆีย่ลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัอ IG TikTok ิิด t o k i n g และกด Subscribe ชีวิต